สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษานะคะ เรื่องของปัญหารักสามเศร้าเราก็การดึงแฟนเก่ากลับมานะ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ มาปรึกษาอาจารย์ได้ที่ไลน์ แอดบาบี้ชิสาได้เลยนะคะ หรือเข้าไปดูในชุมชนของเรานะคะ มี รีวิวมากมายนะคะ ในการดึงแฟนเก่ากลับมาทั้งผูกจิตผูกรักขอคำปรึกษาใดๆนะคะ หรือใครอยากเรียนไพ่ยิปซีเรียนจิตวิทยาก็สามารถปรึกษาได้ หรือว่าจะบูชาเครื่องรางก็ได้นะคะ จะมีสีผึ้งแป้งนาหน้าทองน้ำหอมเสน่ห์แล้วก็เพนดูลัมนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย The Empress ไพ่สำเร็จ แต่งงาน Queen of Cup The Sun โอ้โห กรีดได้ไหมอ่ะ คุณกับคนคนนี้ คำใบ้นะ คือคุณคุณกับเขาอ่ะ ยังไม่ได้มี สถานะความสัมพันธ์อะไรกันนะ อาจจะยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์ ยังไม่ได้คบหากันเป็นจริงเป็นจัง หรือว่าเป็นแฟนกันอะไรตอนนี้นะคะ แต่บี้ถามถึงความรู้สึกของคนคนนี้ ที่มีต่อคุณนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress ไพ่แต่งงาน คือคนคนนี้เขาแบบ เขาคิดไปไกลมากอะ เขามองเห็นอนาคต ร่วมกันที่มีร่วมกันระหว่างคุณกับเขา ทั้งๆที่คุณกับเขาณตอนนี้ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย นะคะ มันขึ้นไพ่คนโสด นั่นหมายความว่าคนคนนี้อาจจะยังมีสถานะโสดอยู่นะคะ แล้วก็ เขาอยากแต่งงานอยากมีลูกกับคุณไม่รู้เพราะอะไรนะ เดี๋ยวบาร์บี้ขอไปถามแป๊บหนึ่งนะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ คุณคือคนเก่านะคะ ถึงคุณจะไม่ไม่ได้มีสถานะกับเขาตอนนี้นะ คุณอาจจะอยู่ในสถานะเพื่อน สถานะคนรู้จักแล้วก็สถานะคนเก่า นะคะ คุณอยู่ในสถานะคนเก่ากับเขานะ อ่า คุณเป็นคนเก่าของเขา ที่เขารู้สึกว่า อืม ที่มีปัญหากันนะคะ ที่จบความสัมพันธ์กันไป ยัง ยังคงความเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ ยังอะไรอย่างนี้ King of Swords เขายังรักคุณอยู่นะ เขายังไม่ลืมคุณด้วยนะคะ คุณคนนี้ นี่ว่าหลายครั้งอ่ะ เขาก็พยายามที่จะ move on แหละ หรือว่าพยายามที่จะเปิดใจ หันหลังให้ ลองไปเลือกคนอื่นดูอะไรเงี้ย แต่ก็เชื่อมั่นว่าคนที่กุมหัวใจของเขาอ่ะ ก็คือคุณนั่นแหละ นะคะ อืม คุณคือคนเก่าเขาชัวร์มากๆนะคะ หรืออาจจะเคยรู้จักเคยพูดคุยกันเป็นคนคุยเก่าอย่างนี้ ก็ได้เช่นกันนะคะ อย่าเพิ่งคิดตอนนี้ King of Pentacles ใช่ เขายังไม่ลืมคุณเลยอ่ะ The Empress The Sun เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ มากๆเลยแหละ แต่ว่าในอดีตอะค่ะ มันมีเรื่องของการโกหก การปิดบัง การ คบ ซ้อน หรือแบบมันเป็นเรื่องของแบบ ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรืออะไรที่มันเป็นแบบการแอบคุยอะไรแบบเนี้ย มัน มันมีปัญหาแบบค่อนข้างหนักอะนะคะ ในอดีตอะ ทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงอะ ใช่นะคะ มันเลยทำให้คุณกับเขาต้องหันหลังจากกันไป ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ เขารักคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากมีลูกกับคุณ แล้วเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จเพราะคุณเลยนะ เพื่อจะได้กลับมา พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ็ดไม้เท้า คุณคือคนรักเก่าที่เขารู้สึกเสียดาย นะคะ เคยวางแผนร่วมกัน เคยอยากมีครอบครัวด้วยกัน เคยคุยกันไว้เรื่องของอนาคต ค่อนข้างไกลเลยนะคะ สุดท้ายมันก็พังไม่เป็นท่า คอตกอยู่อย่างนี้นะคะ เสียดาย เสียใจ เสียใจที่สิ่งที่เคยวาดฝันกันไว้ ทั้งสองคนมันไม่ได้ไปต่อ หรือว่าไม่ได้เป็นดั่งใจ ไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ อยากมีลูก อยาก happy อยาก happy ending กับคุณ อยากไปต่างประเทศ อยากอยู่ด้วยกัน มีเรื่องของต่างชาติต่างประเทศเข้ามาด้วย อยาก happy จริงๆ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ มันไม่ได้เป็นหนังฝัน เขารู้สึกผิดหวังนะ ผิดหวังที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่ได้เป็นไปดั่งที่เขาต้องการนะคะ และเขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป ก็คือมันจบกันไม่ดีอ่ะ มันเลยทำให้แบบเขาคิดเยอะนะคะ ตอนนี้เขาค่อนข้างเก็บตัวนะ เขาอาจจะดูแบบ เงียบๆไปนะ อืม ไปขยันทำงาน โฟกัสงาน ทำมาหากินนะคะ เอาเงินก่อนล่ะคราวเนี้ย เพราะความรักมันก็ต้องใช้เงินด้วยนะคะ ตอนนี้เขากำลังมีโปรเจกต์ มีแผน มีเรื่องของงานค่อนข้างเยอะนะคะ เข้ามานะ ตอนนี้เขายังไม่เอาอะไรเลยอ่ะ เขา เขาหาเงินอย่างเดียวอ่ะ ไม่รู้สึกว่า บางทีเขาอาจจะมองว่าการสร้างครอบครัวมันต้องใช้เงินหรือเปล่านะ เขาคิดว่าการสร้างครอบครัวมันอาจจะต้องใช้เงิน ในการแต่งงาน เออ วิว่าเขากลับมารอบเนี้ย เขาอยากจะจริงจังถึงขั้นแบบแต่งงานเลย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้ากลับมาแล้วมันยังเป็นแฟนหรือว่า มันยังไม่พร้อมที่จะมีลูก มันยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานอ่ะ ก็อย่าเพิ่งกลับ ถ้ากลับมารอบนี้คือขอแบบ มีเงินแต่งงานได้เลย จริงจังเลย ถ้ากลับมาแล้วมันยังไม่ ไม่จริงจังอ่ะ เออ มันก็จะจบแบบเดิมๆ เขารู้สึกว่าเขา insecure เขาไม่มั่นใจ เขาอยากให้กลับมาครั้งเนี้ย มัน มันมี commitment ที่ชัดเจน เป็นครอบครัว มีการผูกมัดกัน ต้องมีเงินอะนะ มันต้องแต่งงาน มันต้องคิดถึงอนาคต มันต้องเป็นผู้นำครอบครัวได้ ดังนั้น คือณตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้นะคะ เขาอาจจะยังคิดไม่ออกหรอกว่าจะกลับมาหาคุณยังไง แต่ว่าเขาตั้งใจทำงาน แล้วเขาก็เก็บเงินเพื่อที่จะขอคุณแต่งงานนะ อืม โอ้โห ครั้งนี้คือบอกเลยว่าเขากลับมาจริงจังมากเลยนะคะ บอกเลยนะ อืม มาดู Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไร Very soon อีกไม่นาน Get to know each other Chemistry Unrequited Love Engagement อะไรที่มันมีความไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม อะไรที่มันแบบ ที่มันไม่ใช่อ่ะ อีกไม่นานนะ เดี๋ยวจะได้กลับมาคบกัน แบบจริงจังถึงขั้น engage นั่นก็คือการมั่นหมาย ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ กุม พิจิก สิงห์ กรกฎ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา รู้ไหมใจเราตรงกัน หลับตาคาใดก็เห็นแต่หน้าเธอ ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไป จิตใจเธองดงามฉันสัมผัสได้ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริง โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe พี่ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของแฟนเก่ากับรักสามเศร้านะ อยากผูกจิตผูกรัก อยากปรึกษา อยากเรียนจิตวิทยาหรืออยากเรียนไพ่นะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ แอด บาบี้ชิสา เราไว้เจอกันค่ะ